สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับไก่ทอดที่ เขาหลักนะบางเนียงร้านนี้อยู่ในตลาดเช้าแล้วก็ร้านที่คนซื้อกันมากฮะแล้วก็เมื่อวานผมลองไปชิมดูแล้ว อร่อยวันนี้ตั้งใจที่จะมาซื้อ เพื่อที่จะ ไปให้เด็กกินแล้วก็กินด้วยครับว่าที่จะกินในตลาดตอนร้อนๆนะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ซื้อกลับไปอีกรอบหนึ่งให้กับ เด็กกินนะฮะ
ไส้สั่งช่องนะคะ
น่องไก่ ร้อนๆ น่ากินมากครับ รอคิวเลยครับ ร้อนๆเลยครับ ครับก็เมื่อวานกินตรงนี้ครับอร่อยมาก กลับมา กินเพิ่มครับ อันละ10 บาทนะอย่างนี้ฮะ1 อันนะ
กระดาษเลยค่ะ
แล้วก็2 อันนะครับ ร้อนๆเลยฮะ
ไม่มีใบ50แต่เรา
เอาเป็น 3
ไม่มีใบ50
แล้วก็เอาสัก
35นะ ไม่คืนก็ได้
4ครับ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือมาซื้อที่หลังนะครับแค่นี้ก่อนนะฮะ
ไม่มีใช่ไหมอันนี้คืนก็ได้
ข้าวเหนียวสัก10 บาท นะฮะไก่ ชิ้นส่วนที่เขาบอกว่าอร่อยนะก็คือตรงนี้ มันคือประมาณสะโพกเหรอไม่ใช่ น่องน้อยๆประมาณนี้ฮะแบบนี้ฮะเอ้ยผมลืมไอ้นี่มาน้ำจิ้ม ไม่เป็นไรฮะ อร่อย ข้าวเหนียว เราจะซื้อขนมไปฝากเด็ก เดี๋ยวผมกลับไปซื้อไก่อีกรอบนึง ตรงนี้เหรอครับ ไก่ร้อนๆนี่อร่อยจริงๆครับ น่าจะเป็นที่อร่อยสุดแล้ว ใน ชิ้นส่วนต่างๆนะ มันแบบ กินง่ายด้วย
ใส่นมจืดนิดนึง
ขอบคุณครับ อร่อย ต้องบอกเขาว่า เอากระเทียมเจียวผมลืมหมดเลยกระเทียมเจียวกับน้ำจิ้มฮะ กินอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันไม่ค่อย หวาน เราเดี๋ยวบอกไม่กิน เขาบอกมาเที่ยวเนี่ย กินทุกมื้อเลยไม่ไหว เขาบอกเขากินทุกมื้อไม่ไหว เขาอ้วนไป ล็อกก่อนครับปุ๊บนี่ ล็อกปุ๊บโอเค แต่ขนาดนี้นะเจ้ากินอะไรเนี่ยชา อร่อยครับ ข้าวเหนียว5 บาท เหนียว5 บาทเนี่ย ยอมรับว่าที่ เขาหลักเนี่ยอาหาร ถูก กว่าที่ หลังสวนผมว่านะหลังสวนซื้อไก่ทั้งหมดจะ200 200 กว่าบาท แต่ไก่เนี่ยซื้อแบบอิ่มนะ100 กว่าบาท แล้วแต่ร้านด้วย กินนี่ร้อนๆเลย ของแทบกินไม่ได้ อร่อย ปีก15 บาทนะฮะปีกนี้ อร่อยเลย
ไม่ไปใส่เสื้อผ้าเราซักไง
นะ
ถุงนี้ไม่ต้องใส่ตะกร้า
เรื่อง ดีดี อย่างเงี้ย ไว้หลังรถเนี่ยก็ได้ อะไรที่มันไม่ใช้อ่ะ มารวมๆกันไว้ดีกว่า
เรารวมๆกันถุงเดียวจบ
ดีกว่า
ถ้าเป็นตะกร้าแล้วก็เกะกะ รออัน
อะไร
ปลาท่องโกร้อน
เราสั่งมันโกะ เนี่ยป้าหลังเนี่ยที่เขากินข้าวแกงเมื่อวานเนี่ย ที่ว่าแถมน้ำให้แต่ทำนี้ยังไม่กลับอีกเลยเขาบอก ยังครับ
ขนมลูกจุ๊กจิ๊ก
มีขนมแบบทางใต้ไหม
นี่เขาบอกข้าวยำ ก็เลยเอามากันยำยังไงไม่รู้
เหรอ นี่เหรอ
20 บาท
20 บาท
ข้าวยำก็เลยลองมาดูมีน้ำด้วยน้ำบูดูมั้ง
อืม
เออก็อยากกินแกงใบชะมวงอ่ะตามภาคใต้อ่ะ
มีขายที่ไหน
ต้มขาหมูใบชะมวงกินหาดใหญ่เดี๋ยวเราไปกินหาดใหญ่กัน
ร้านโจเล่มีไหม
น่าจะมีนะร้านโชเล่ อีกร้านหนึ่งที่อยากไปคือร้านป่ายางเดี๋ยวถามพี่ใหญ่ดู
อืมอืม
มันมีป่ายางที่หนึ่ง
อืมอร่อยมาก ค่อยลืมน้ำจิ้มมาเลยก็ชอบกินหมูหวาน ไม่เป็นไร
จะไม่กินไส้อะ
จะไม่ละเมิดกฎเนี่ยเหรออร่อยนะ
เราก็ไปกินกับเด็ก
เอากินกับเด็กๆอืม อร่อย
ๆลืมบอกนะ พรุ่งนี้พ่อซื้อ
อืม
ไก่ทอดเหมือนเมื่อวานให้ผมอีกนะคะ
เหรอ เดี๋ยวเราจะรอร้อนๆเลยไม่ร้อนไม่เอาเอาแบบร้อนใหม่ๆเลย
โอนได้ไหม
โอนได้เคี้ยวโอน ยังไม่โอน บอกเขาเดี๋ยวซื้อมาอีกแล้วโอนทีเดียว
มีงั้นก็ได้เหรอ
อืม
เขาไม่กลัวเจ้าหนีเหรอ ค่ะ
ให้หัวร้อนๆเลย
ร้อนเกิน
อืมอร่อยครับอุ้ย จะไปหลังหน่อย เป็นไงบ้างอร่อยไหม
คิดถึงตอนดูโรงงาน
อืม ดูชิมด้วย อืมไม่ได้จิ้ม กลับไปแย่งเด็กกินอีกรอบหนึ่งฮะผม <laughs> นะ ชิมด้วย อืมร้อน
ร้อนมากออกจากเตาร้อนๆเลย
อืม มา
ไปซื้อเมื่อกี้ทอดยังไม่เสร็จ
ใจเหมือนกันต้องแบบรอร้อนจริงๆอ่ะถึงอร่อย อืม ไก่ทอดหนึ่งต้องร้อน สองต้องมีกระเทียมเจียวและสามต้องมีน้ำจิ้ม ผมกินถอๆไปก่อน เดี๋ยวถึงโรงแรมกินสักรอบหนึ่ง เอาแบบมีครบสูตรฮะ สั่งไปแล้วครับว่าเอาชิ้นส่วนไหนเพราะว่าบางครั้งมันหมดเขาบอกต้องเก็บไว้ อร่อย ของที่เนี่ย มีนักท่องเที่ยวเยอะเด็ดไอ้นี่ที่มันเอ็นออกก่อนนะ เด็ดเทชชู่ใหม่ครับเมื่อสักครู่ เพราะว่าลืมมันเปื้อนไปละ ที่นี่นะเช้าๆเนี่ยนะมีฝรั่งมาเดินเยอะนะตลาดนี้ ผมเห็น2 วันแล้วครับ โอ้จบบริบูรณ์ ก็เดี๋ยวผมไปเอาไก่ให้เด็กๆแล้วก็ อาจจะถ่ายบรรยากาศตอนกินกันนิดๆหน่อยๆครับขอบคุณครับที่ติดตามนะผม MrHotsiaAEC แล้วก็นางนาลีต้องสวัสดีลาไปก่อนนะครับ